ทุกคนวันนี้เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนเลาะชมวิวธรรมชาติแถวนี้นะคะชมไร่ชมไร่ชมสวนชมมันแถวนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนเลาะชมเลยนะ คนวิวแถวนี้สวยมากดูดิภูเขาป๊าด เขียวมากเลยโอ้ยเป็นธรรมชาติจริงๆอันนี้เป็นกกข้าวโพดหรือว่าสาลีป๊าดทุกคนดูดิ เขียวงามมากนี่คือธรรมชาติที่แท้จริงพลอยชอบแบบนี้แหละที่บ้านพลอยก็แบบนี้เลยทุกคนป๊าดที่ตัวคนเห็นภูเขาไหม อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะพี่ๆคือทุกคนวิวตรงนั้นมันสวยมากสวนมันพี่ๆเขาแบบโอ้ยเขียวแบบเขียวงดงามมากเลยพี่ๆแบบ เฮ้ยมันจึ้งมากเลยอะทั้งกว้างทั้งเขียวทั้งใหญ่มากเลยทุกคนคนดูดิแนมสุดแสงหูแสงตาเนาะเขียวงามมากเลยทุกคนป๊าดที่โต โอ้ มันแบบโอ้โหมาเห็นใหญ่แบบนี้คิดเห็นตอนอยู่บ้านเลยพี่พี่โอ้ซึ่งแบบ มันพวกเขามันก็งดงามมากเลยดูดิ อุ้ย สวนใหญ่มากซึ่งอะไรโดนตาพลอยที่สุดคือมันเหมือนอยู่บ้านเลยทุกคนเวลามาเที่ยวแถวเนี้ยมันไม่ต้องคิดไปไหนไกลคิดเหมือนเป็นสภาพที่เราอยู่บ้านเราเลยอ่ะ มันเหมือนแบบอากาศสดใสสว่างปลูกผังเอ้ยเหมือนที่บ้านเลยอ่ะเป็นธรรมชาติแบบ โอ้โห ธรรมชาติจริงๆค่ะ ดูดิวิวก็สวยภูเขาก็สวยป๊าดสวยอะไรขนาดนี้สวยมากเลยงดงามมากเลยทุกคนแดดแบบแสบตามากแดดแรงจริงๆเลยอ่ะคืออะไรหรอโดนใจพลอยมากที่สุดคือธรรมชาติเลยเอาจริงทุกคนได้ยินเสียงนกเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่นได้เห็นธรรมชาติสดใสงดงามได้เห็นแบบ โอ้ไม่อยากจะพรรณนายังไงเลยไม่ได้คิดว่าแต่ จะพูดไม่ออกเลยทุกคน คิดแบบพูดไม่ออกเลยว่าจะพูดยังไงดีให้มันถูกที่สุดอ่ะมันแบบมันอึ้งมากเลยอ่ะพี่ๆ มันอึ้งจริงๆอ่ะซึ่งแบบมันสวยมากค่ะ โอ้ โอ้ my god สวยจริงๆฮะทุกคน ทุกคนรู้บ้างว่าที่นี่ที่ไหนมีใครรู้บ้างที่ไหนไม่บอกนะว่าที่ไหนให้ไปหาเองว่าที่ไหนแบบ โอ้ my god สวยมากให้ตกหลุมรักได้ยังไงทุกคนดูดิ เป็นแบบธรรมชาติสดใสงดงามเหมือนเราอยู่บ้านเลย เหมือนเราอยู่บ้านเราเองเลยแบบ ทำไร่ทำนาทำนู่นทำนี่ทำนั่นปลูกผักปลูกมันปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นแบบ มันก็งามมากเลยทุกคนดูดิกว้างใหญ่มาก จนไม่รู้จะพรรณนายังไงแล้วคือ ทำให้อึ้งสุดๆเลยฮะ โอ้ เป็นธรรมชาติจริงๆ คือตอนนี้จะแดดแค่ไหนก็ต้องลุย ลุยมาดูวิวอ่ะ คือมันสวยมาก จะพลาดไม่ได้โอกาสดีๆแบบนี้ โอ้โห ท้องฟ้างาม